แม้เจ้าของบ้านซึ่งเป็นพ่อแม่สามีจะยืนยันว่าหญิงสาวที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างหุงหาอาหารในครอบครัว แต่สัมปัตปาวเทวี นักเคลื่อนไหวสตรีที่เข้าไปสอบสวนถึงที่เกิดเหตุ พบข้อผิดสังเกตหลายอย่าง ทั้งการไม่ยอมแจ้งตำรวจให้มาสอบสวน และพบว่าภรรยาคนก่อนก็เสียชีวิตในบ้านพ่อแม่สามีผู้นี้เช่นกันนำไปสู่การกดดันเจ้าหน้าที่เพื่อหาความจริง คือเรื่องราวการต่อสู้ของกุลบิแก๊งกลุ่มสตรีที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับความรุนแรงต่อเพศหญิงที่เป็นปัญหาในอินเดียมาอย่างยาวนาน ถูกบอกเล่าผ่านสารคดีชื่อเดียวกับกลุ่มที่ออกฉายในอินเดียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กุลบิแก๊งเป็นกลุ่มสารเตี้ยในบูเดลขัน รัฐอุตตรประเทศ ก่อตั้งโดยสัมปัตปาวเทวี อดีตเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอินเดีย ผู้เคยถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่วัยเด็ก โดยชื่อกลุ่มแปลว่าสีชมพู เพื่อสื่อถึงชุดสารีสีชมพูที่ทางกลุ่มใช้เป็นสัญลักษณ์ในการประท้วง โดยกลุ่มยังเป็นที่จดจำจากอาวุธประจำกายอย่างท่อนไม้ไผ่ เพื่อนำไปทำร้ายสามีผู้ไม่ยอมหยุดข่มเหงภรรยาของตนเองโดยหน้าที่สำคัญของกลุ่มมีตั้งแต่การยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง ขัดขวางการแต่งงานในวัยเด็ก ต่อต้านการขูดรีดสินสอดจากฝ่ายหญิง และส่งเสริมการศึกษาในหมู่สตรี
क्या हुआ है ना, जब हम लोग सिनेमा देखने जाते हैं
นิสทาเจียนผู้กำกับหญิงเจ้าของสารคดีกล่าวว่า เธอสร้างกุลบิแก๊งขึ้น เพราะสนใจพลังที่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มสตรีที่ยากไร้ ขาดการศึกษาและมาจากวรรณะต่ำในอินเดีย ส่วนสัมปัตปาวเทวีซึ่งไปร่วมงานฉายรอบปฐมทัศน์ในมุมไบ กล่าวว่ากลุ่มของเธอไม่ได้ปกป้องแต่คนเพศเดียวกัน เพราะปัญหาครอบครัวมักมีสาเหตุมาจากความไม่เข้าใจของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง แต่ความล่มสลายของสถาบันครอบครัวจะส่งผลเสียต่อคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
चों चकमक में आग।
กุลบิแก๊งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังบอลิวูดชื่อเดียวกันอีกเรื่อง ที่เตรียมออกฉายช่วงวันสตรีสากลต้นเดือนมีนาคมนี้เล่าถึงการเผชิญหน้าของผู้นำกลุ่มสตรีที่เรียกร้องความเท่าเทียมด้วยความรุนแรง กับผู้บังคับบัญชาหญิงที่ให้ความสำคัญกับกฎระเบียบของบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง
और शांति से किया जाता।
โดยมาธุรีดิกซิตดาราหญิงคนดังที่รับบทนำในเรื่อง ชี้ว่าปัญหาสตรีอินเดียถูกเอาเปรียบจนวันนี้ มีต้นเหตุอยู่ที่การขัดขวางสตรีจากการศึกษา หากพวกเธอมีโอกาสด้านการศึกษาเทียบเท่ากับที่ผู้ชายได้รับ สิ่งนั้นจะเป็นพลังให้พวกเธอสามารถยืนหยัดในสังคมได้ด้วยตนเอง